มาดูเหลี่ยมปีใหม่ครับ นี่ก็เป็นเวลา 2 นาฬิกาครับของวันที่1นะครับยังอยู่กันเหมือนเดิมนะครับที่นวนครนะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ
ส่งครับ ตะกร้อแต้ม
ตี 2แล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวนี้เป็นเหลี่ยมซูเปอร์แม็กนะครับ เดี่ยวหลังเท้ากับ เจ้าเตยนะครับ ศิษย์เอกของพี่โดนวะนะฮะ เหมือนเดิมครับบางคนต้องอยู่เหมือนเดิม บนแท่นก็คือเก่าครับ ทรงผมใหม่แต่ว่ายังคนเก่าฮะ โปรโมเตอร์ฟูนะฮะ เดี๋ยวมาดูคะแนนกันนะว่าจะเท่าไหร่
3-8
คะแนนอยู่ที่3-8นะฮะ เหลี่ยมนี้หลังเท้าล้วนๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 30,000นะ ฝั่งพี่โดเหมือนเดิมครับมีไม่อั้นนะ
พร้อม8
ฝั่งเจ้าซูเปอร์นี่ก็สู้ไปยอดไป 30,000ฮะ อ๋อลูกนี้ยังอยู่ฮะเกี่ยวได้นะครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะฮะ อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับแต่ว่าเกมนี่ค่อนข้างแต้มห่างนิดนึงครับแต่ว่าไม่คิดว่าไม่น่าขาดนะครับเพราะว่ามวยนี่ เวทนี่สดทั้งคู่นะครับ
แต้ม3-8
มาดูคะแนนอยู่ที่3-8ฮะ โอ้มีเคาะดีฮะ เดี๋ยวไหลยาวไปดูสัก5 นาทีนะครับ
แต้ม
ยืนยันนะครับอ๋อแมตช์นี้เป็นแมตช์
3
ต้อนรับปีใหม่นะครับ ท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้ปีใหม่นี้ก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะ
3
จากทีมงานนะครับ โปรโมเตอร์ฟูนะฮะ สัญจรนะครับ วันนี้ออกเดินสายเอ้าโอ้โหลูกนี้เกือบโดนกล้องฮะ แล้วก็ สนุกนะครับอากาศก็เย็นนะ
8
ตอนนี้อยู่ที่นวะนะครับอากาศเย็น เหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลยฮะ อยู่ครับลูกนี้ โอ้มาแล้ว เจ้าแม็กทำไงครับยกไม่เข้าครับตรงนี้เอาหลังเท้าซ้าย โอ้โหลูกนี้เตะออกครับลูกนี้ เกี่ยวกัน2ช็อตนะครับแต่ลูกนี้เตะออกได้ครับ อากาศเย็นๆนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ นี่ที่ภาคอยู่นี่ก็ รู้สึกว่าสั่นๆนะฮะขาสั่นๆนะ
แต้ม8-4
คะแนนอยู่ที่8-4ครับ โอ้โหลูกนี้ รับแป๊กนะครับแต่ว่ามาดีเหลือเกินนะครับ ซูเปอร์แม็กนี่เอาไม่ทันนะฮะ เปรียบเหลี่ยมลงไปนี่ เจ้าหนูเตยนี่มีเยอะเหลือเกินนะฮะ เคี่ยวครับตรงนี้เคี่ยวทั้งคู่นะฮะ กลับมาดูคะแนนเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่8-4นะฮะโอ้โหลูกนี้เตะฉีกครับ อันตรายมากครับตรงนี้ เหมือนจะผ่อนเครื่องนะครับเจ้าเตยนะฮะ
โหดไป ก็เหมือนหนุ่มต่อ21เนาะ
เจ้าแม็กนี่ยังเอื่อยๆนะครับเครื่องไปเรื่อยๆนะฮะ
ต่อ8
กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าพูดตรงๆเลยครับหนาวฮะ ตากล้องนี่ก็ไม่มีเสื้อกันหนาวนะฮะ รู้สึกสั่นๆนะ เย็นจริงๆฮะอากาศ ไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัดนะครับนวนครก็เย็นแล้วนะ
8-4
เหมือนเดิมครับคะแนนอยู่ที่8-4นะ ตรงนี้เสือติดเน็ตนะฮะ เจ้าแม็กครับยังเคี่ยวเหมือนเดิมนะครับ ซูเปอร์ก็คือซูเปอร์เหมือนเดิมนะครับ ใช้ยังไงก็คลิปนี้ผมจะตัดไว้ที่ประมาณ 5-6 นาทีนะ ให้พี่น้องได้ดูกันช่วงปีใหม่นะครับ
8-4
วันนี้ก็กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับแต่อย่าว่ากันนะครับอากาศเย็นจริงๆนะ โอ้เอาละฮะ แต้มเริ่มเบียดขึ้นมานะครับตรงนี้ เดี๋ยวดูลูกเสิร์ฟลูกนี้กันแล้วก็จะตัดคลิปนะฮะ
ต่อ8
เอาละแต้มเริ่มกระเตื้องขึ้นมา5-8นะฮะ อากาศเย็นๆเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ
ออก แต้ม8-5
เฮ้ยกล้องกู